ต้นฉบับคลิปจาก Smart Bit Animation ให้เสียงพากย์ไทยโดยคุณอันโด
เออจะแข่งกับกูเหรอกูได้สามแต้มไอ้โง่
อุ้ยตายตายคุณหมอตรงนั้นน่ะกำลังประสบปัญหากับการเจอกับปีศาจที่บินได้แล้วจัดการมันไม่ได้ใช่ไหมล่ะถ้างั้นผมมีสินค้ามานำเสนอให้คุณนั่นก็คือ jetpack ที่ติดอยู่ข้างหลังผมนี่เองถ้าคุณสนใจตอนนี้เราลดให้แบบจุกๆไปเลย สามสิบเปอร์เซ็นต์
เสียใจด้วยไอ้น้องแต่พี่ซื้อมาแล้ววะ
อ้าวถ้าทางคุณลูกค้ามี jetpack อยู่แล้วแล้วก็ทางเราก็ยินดีมีคอร์สสอนการใช้บินแบบโฉบเฉี่ยวแบบนี้ด้วยนะคุณสมัครคอร์สการบินตอนนี้เราแถมฟรีคอร์สขับเรือดำน้ำฟรีตลอดชีวิต
ไม่ต้องสอนกูกูเก่งแต่เกิด
โอ้น่าเสียใจจังขายคอร์สการบินให้หมอไม่ได้แต่ไม่เป็นไรถ้าหมอสนใจติดต่อมาได้เสมอนะ
เอ่อเรื่องมันเริ่มต้นที่ผมกำลังทำงาน Demon Food อยู่ ผมกำลังนำอาหารไปส่งให้บ้านหมอคนหนึ่ง ผมก็แอบจิกช็อกโกแลตเข้าไปกินชิ้นหนึ่งหวังว่าเขาคงจะไม่
กูว่าแล้วช็อกโกแลตกูหายไปไหนชิ้นหนึ่งไอ้เวรมึงนี่เอง
ในที่สุดนายก็ตามฉันมาทันจนได้นะแต่ว่ามันสายไปแล้วละหมอดูมตอนนี้บ้องตะลุยอวกาศระดับพรีเมียมมันอยู่ในมือฉันแล้วฉันจะส่งทุกอย่างกลับไปยังนรกยา
โอ้ยที่นี่มันที่ไหนวะเนี่ย
โอ้ดูนั่นสิจอยกูเห็นไอ้โง่ใส่ชุดเขียวเหมือนหมอโดมอยู่ต่อหน้าเราวะหรือว่ากูเมาแล้วหลอนวะเนี่ย
มึงด่าใครว่าโง่ไอ้เหี้ยกูจะเอาซ่อมกันซอกไส้มึงเฮ้ยไอ้โง่นั่นด้วย
มีอะไรให้รับใช้ไหมครับ
ว่าเจ้าของมาขายวะ
อ๋อเอาของมาขายงั้นละงั้นเริ่มไม่อะไรมาขายให้ว่าเอาออกมาไล่เลยดูจากสภาพนี่หรือแอบจกกินไปก่อนแล้วใช่ไหมตอนนี้ขายไม่ไล่
รู้ดีชิบหายแล้วอันเนี้ย
อ๋อตอนนี้มาไล่เลยเลยโอเคว่าให้เลยห้าสิบบาทดูจากสภาพแล้วเอามาไว้แช่ตู้ไว้ก่อน
โอ้ใครมันคิดระบบวาร์ปว่าแม่งยังก็วิ่งมาราธอนเหนื่อยชิบหายโอ้ยมาถึงสักทีไอ้เฮีย
ฉันมีข่าวร้ายมาแจ้งกับนายโดมตอนนี้นางสาวสมชายนายทะลวงมันได้ใช้บ้องตะลุยอวกาศขนาดใหญ่พิเศษในการพาพวกเราลอยวาร์ปมาถึงยังนรกแห่งนี้นายต้องรีบหาตัวเธอฆ่าเธอยิงเธอตัดลิ้นเธอแล้วก็ยิงลิ้นเธออีกที
ฮ่าไอ้หน้าโง่มึงขวางกูไม่ได้หรอกโง่เอ้ยเสียวซ่านไปทั่วตูด
เอาล่ะในตอนนี้ก็มาถึงเนื่องจากฉันเห็นว่าภารกิจนี้มันค่อนข้างยากเกินไปฉันจึงได้หาผู้ช่วยมาให้แก่นายแล้วซึ่งผู้ช่วยคนนี้จะเป็นคนช่วยให้นายตามล่านางปีศาจนั่นเพื่อนำบ้องตะลุยอวกาศนั่นกลับมาแล้วใช้มันพาพวกเรากลับโลกเอาล่ะไปเลือกผู้ช่วยของนายได้เลย
อืมจอแบนไม่เอาลำโพงเอาไปทำเหี้ยอะไรโอ้เขาอยากได้อันนี้
กูว่าแล้วมึงต้องเลือกอันนี้
โอ้ยกูเกลียดไอ้วาเพี้ยนี่จังเลยทำไมต้องซอยขาววะ
เอ้ยข้าจะทุบเจ้าให้แหลก
อย่าห้าวไอ้สัตว์โอ้ยใจคอยด็อกเตอร์เฮียนั่นก็ไม่กะให้กูพักเลยหรือไงแม่งวากูไปโน่นไปนี่อยู่นั่นแหละไอ้เวน
ได้ข่าวว่าเก่งนักนี่กูจะทุบหัวมึง
fuck you ไอ้โง่อุ้ยตายตายนั่นมันปืน big fucking gun นี่หว่า
อ่าเจ้ามาสายไปแล้วละหมอดูตอนนี้ฉันน่ะได้ทำสัญญากับปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แล้วคราวนี้นะมึงดัดสันดานกูไม่ได้หรอกไอ้กระจอกหัวเขียวเดี๋ยวฉันจะโชว์พลังให้แกดูนี่
เฮ้อฉันกลายร่างเป็น
ปีศาจแล้ว
อุ้ยตายช่องปากคุณกำลังมีปัญหาอ้าปากกว้างๆนะไอ้หน้าโง่ goodbye ไอ้แมงมุมเหี้ยไว้เจอกันใหม่ในชาติหน้านี่มึงบอสใหญ่จริงไม่ได้ทำไมกระจอกงี้วะโอ๊ยอะไรวะเนี่ยโอ้เออในที่สุดก็จะได้กลับบ้านสักที
ใช่แล้วหมอโดมทั้งหมดต้องขอบคุณนายเลยเป็นเพราะนายทำให้เราทวงสันติสุขกลับคืนสู่โลกใบนี้ได้นายเยี่ยมและนายเจ๋งที่สุดเอาล่ะก่อนกลับไปโลกนายมีอะไรอยากจะทำก่อนไหมล่ะ
กูจะหักคอมึงแหละไอ้สัตว์แซวกูหัวโล้นมาตั้งสองรอบละ
อะไรวะเพื่อนกันแซวเล่นนิดเดียวเองแต่นายคงทำแบบนั้นไม่ได้หรอกนั่นก็เพราะว่าวันนี้วันจันทร์แล้วมึงต้องกลับไปทำงาน
ไม่วันพักผ่อนวันอาทิตย์กูหมดแล้วเหรอวันนี้โอ้โห อ้ยเชี่ยเอ้ยโอ้โหคนไข้ให้กูบำบัดเพียบเลยทีนี้เฮ้ย